วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านกันค่ะ บ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ
ป๋า
บ้าน เราบ้านนี่คือห้องนอนของเราที่เรานอนเป็นประจำนะ เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูนะคะ ว่าที่นอนเราเป็นยังไงนะคะ เรานอนในรูเนอะนะคะ ไม่มีใครนอนข้างบนเนาะ อันนี้นะคะโทรศัพท์ของใครเอ่ย ปิดก่อน อันนี้โทรศัพท์ของแม่เรานะคะ โทรศัพท์แม่เราก็เป็นประมาณนี้ เลยนะคะเคสนะคะ ปิดเลยนะคะเนี่ยแม่ระบ่น <coughs> อันนี้คือ นี่นะคะ มีคุโรมิด้วยนะ นี่ที่ยำใส่ชอบนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็มีหวีนะคะ ที่เราชอบใช้ที่สุดเลยค่ะ อันนี้ผ้าเน่าของเรานะคะ ผ้าเน่าของเราก็คืออันนี้นะคะทุกคน นี่นะ เรารักมากเลยนะคะ อันนี้คือผ้าเน่าของน้องนะคะ สีนี้นะคะ ไม่ใช่สีอันนั้นนะ สีนี้นะคะ น้องชอบมาก เวลาใครผมนะคะ น้องเขาก็จะกัดเรานะคะ บ๊ายบาย อยากให้รีวิวอะไรก็มาบอกได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ